สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยวบางวันนะคะ จะพามาดูบั้งไฟพญานาค ที่บ้านท่าม่วงตาลชุม นี่ค่ะ เรากำลังจะเดินไป เรามาจอดรถตรงนี้ค่ะเขาจะมีเมื่อก่อนเคยเป็นทุ่งนานะคะ แต่ตอนนี้เขาปลูกหญ้าไว้เลี้ยงวัว นี่ค่ะบรรยากาศ เดี๋ยวเราเดินไปที่ท่าน้ำกันเลยค่ะ ตรงริมแม่น้ำโขงเลย จะไปจองที่ก่อน เพราะปกติปีก่อนเนี่ยเรามาประมาณบ่ายสองนะคะ แดดร้อนมาก แต่ว่ามันก็ยังมีที่เหลือ แต่ว่าวันนี้เราอุบิเหตุนิดหน่อย ก็เลยมาช้า ตอนนี้น่าจะประมาณห้าโมงเย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปกันเลยฮะที่จับจองที่นั่งกันก่อนค่ะ นี่ค่ะ เดินผ่านทุ่งนากันไปเลย เดินเรียงแถวหน้ากระดานเลยนะคะ
มีสะพานไม้ไผ่ให้ข้ามด้วยนะคะ แต่ว่าต้องข้ามอย่างระมัดระวัง
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมบั้งไฟพญานาคแล้วนะคะ ก็มีคนมาจับจองเนื้อที่กันแล้ว
ประชาชนก็จะรอ
นี่ค่ะที่อยู่ต่อหน้าเราก็คือน้ำโขงนะคะ
ฝั่งนั้นเป็นฝั่งลาว
ฝั่งตรงข้ามของเราที่เห็นก็คือฝั่งลาว
รอดูกันช่วงค่ำๆอีกรอบหนึ่งนะครับ
นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงค่ะ
เหมือน
ช่วงนี้เราก็เดินดูของกินไปก่อนนะคะ เดินดูตลาดกันก่อน เพราะว่าบั้งไฟพญานาคยังไม่ขึ้นค่ะ ร้านนี้ก็จะมียำนะคะ ยำเสดิร์ด ยำทะเลยำมาม่ายำวุ้นเส้น ยำรวมมิตรค่ะ นี่ค่ะร้านยำ แล้วก็จะมีลูกชิ้นทอดไม้ละห้าบาทค่ะ คนถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะ เยอะมาก แต่ว่าคนในพื้นที่บอกว่าอันเนี้ยคือไม่เยอะเท่าทุกปี อาจจะเพราะเพิ่งมีน้ำท่วมมา แต่สำหรับเราที่มาถือว่าเยอะค่ะ ร้านด้านนี้นะคะก็จะเป็น ไก่ย่างปลาเผาแล้วก็ส้มตำ มีตำกล้วยกล้วยหมดเครือเลยค่ะ ผลไม้ค่ะ นี่ด้านหน้าเราจะเป็นน้อยนา ลูกใหญ่มาก ข้าวเม่าค่ะร้านนี้ร้านข้าวเม่าน่ากินมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชาค่ะชานมชาไทยชาไต้หวัน คนเยอะมากเลยค่ะอันนี้ร้านค้าขายดีมาก สถานีแหนมหมูทอดค่ะ ชิ้นละห้าบาทชิ้นใหญ่มากนะคะ ตอนนี้ร้อนมาก ไก่ย่างเขาสวนกวาง หอมน่ากินมาก กระหายน้ำมากเลยค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยว ข้าวขาหมู ร้านปลาหมึกย่างค่ะ โอ้ตัวใหญ่ๆน่ากินมาก ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมครก น้ำมะพร้าวปั่นน้ำน้ำผลไม้ ซุปสาหร่ายซุปหม่าล่านะคะ นี่ร้านนี้น่าทานมาก
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ นี่นะคะก็คือจะเลาะริมโขงยาวไปตลอดนั่นเลย
เอาถุงไหน
ข้าวแต่น้ำแตงโม
แดง
เดี๋ยวเราซื้อข้าวแต่นดีกว่า อันนี้ อันอันนี้ใช่ไหมคะที่สามถุงห้าสิบอันนี้ค่ะ นี่ แล้วเราก็ได้ข้าวแต่นน้ำแตงโมเรียบร้อยแล้วนะคะสามถุงห้าสิบบาท
มันหลายครับอัดไม่ได้ กระทุ้งแตก ตอนนี้เราก็ต้องนั่งรอดูนะว่ามันจะขึ้น
ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบนาทีแล้วนะคะ บรรยากาศก็คือมืดแล้ว ตอนนี้เราก็ต้องรอดูว่าลูกแรกมันจะขึ้นกี่โมง นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ ที่เห็นไฟฝั่งนู้นนั่นก็คือฝั่งลาวนะคะ นู่นฝั่งทางนู้น
อุ้ยมาแล้วหนึ่งลูก
มาแล้วนะคะทุกคนหนึ่งลูก แต่ว่า
หกโมงครึ่งหกโมงครึ่งขึ้นหนึ่งลูกคนเฮกันใหญ่โตเลย
ดูไม่ออกเลยตอนนี้ว่าไหนบั้งไฟ
ไม่เห็นนะ
สองลูกแล้วค่ะ สองลูกแล้วค่ะ
ตอนหกโมงครึ่ง
ขึ้นตอนหกโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ สองลูกแล้ว
มันจับได้ แต่ว่าลูกมันเล็กไง
ถ่ายไม่เคยทันเลยค่ะ
ลูกที่สาม
ขึ้นอีกแล้ว มันมันมืดมากอ่ะ
ขึ้นตรงนี้เยอะเนาะ
ขึ้นมาแล้ว สองลูก เจ็ดยี่แปดยี่แปดลูกแล้ว
อ่ะไปแล้ว
สี่สิบลูกแล้ว อีกสิบลูก